MG ZS 100 ปีมีครั้งเดียวรุ่น Limited Edition มีอะไรบ้าง ตามตักไปดูกันได้เลยในคันนี้นะครับ พบกันกับเซลล์ตักอีกแล้วนะครับ ใน MG ตี๋จัดหนักนะครับ กับโชว์รูมของเรา MG สิรินธรนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่กันกับ MG ZS โมเดล 100 ปีนะฮะฉลองครบรอบ 100 ปีในแบรนด์ MG ของเรานะฮะคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันกับตักฮะว่าในคันนี้จะมีออปชั่นอะไรบ้างในราคาเพียงแค่ 659,900 บาทนะครับ ใน MG ZS คันนี้นะครับ หรือว่ารุ่น100 ปีของเราเนี่ยเขาจะทำมาจากในรุ่น X นะฮะราคาเต็มของเราในรุ่น X นะฮะจะอยู่ที่ 759,000 บาทนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ของเรานะฮะขุมกำลังจะอยู่ที่ 1,500 ซีซี 114 แรงม้านะฮะแรงบิดของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 150 แรงบิดนะฮะความประหยัดน้ำมันของเราในรุ่น100ปี ZS คันนี้จะอยู่ที่ 15.6 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามดู SUV ขนาด Compact หรือว่าขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายนะฮะมาดูที่ตรงด้านหน้านะฮะหรือว่า Eco Sticker ของเรานะครับ จะอยู่ที่ 15.6 กิโลลิตรเลยนะฮะตรงนี้ได้รับรองมาตรฐานมาจากกรมสรรพสามิตและก็กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ สีของเรานะครับจะเป็นสี Crayon Grey นะครับหรือว่าจะเป็นตัวสีที่ยอดนิยมที่สุดในพศนี้กันเลยทีเดียวไปดูกันเริ่มต้นตั้งแต่ไฟหน้าเลยนะฮะไฟหน้าของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะ Daylight เลยนะฮะจะเป็นลักษณะของ LED นะครับเป็นลักษณะบูมเมอแรงนะครับไฟหน้าของเราเนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์วงแหวนนะฮะมีลูกแก้วอยู่ด้านในนะฮะให้ความสว่างแสงสีขาวนะครับด้านล่างของเราเนี่ยมันจะเป็นสี Piano Black นะครับกระจังหน้าเนี่ยของเขาจะเป็นลายรังผึ้งนะครับในด้านนี้ด้านล่างของเราเนี่ยจะเป็นคนละลายกันนะครับแต่ว่ารับลมได้อย่างดีนะครับในช่วงด้านหน้าของเราในช่วงหม้อน้ำของเรานะฮะตรงนี้เรียกง่ายๆว่าระบายอากาศหรือระบายความร้อนในเมืองไทยได้อย่างดีเลยทีเดียวตักจะพามาดูในส่วนของด้านข้าง
นี้นะครับเดี๋ยว
MG ZS คันนี้กันบ้างนะฮะของเรานะฮะจะเป็น SUV Compact ของเราจะได้ซุ้มล้อที่ตัดกันกับตัวรถนะฮะตัวนี้มันจะช่วยรักษาสภาพสีรถไม่ให้ล้อโคลนคราบขี้โคลนเนี่ยไปโดนในตัวรถด้วยนะฮะยางของเรานะครับเราจะได้เป็นขอบ 17 นิ้วกันเลยทีเดียว ขอบยางของเราจะอยู่ที่ 255 นะครับ 55 ขอบอยู่ที่ 17 นิ้วนะฮะล้อแม็กของเราเนี่ยจะเป็นสีดำเงา นะครับแล้วก็โลโก้ MG จะอยู่ทางด้านในนะฮะยางเนี่ยเราได้ของโยโกฮาม่าเลยทีเดียว นะฮะมาในส่วนของด้านข้างตัวริมขอบประตูกันบ้างนะฮะ ของเราจะมีสีดำด้านนะครับจะเป็น material 2ตัวนะฮะหรือว่าวัสดุ2ตัวซึ่งก็คือ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำเงาหรือว่าเป็น no black นะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยเราจะมีไฟ LED หรือว่าไฟเลี้ยวทางด้านข้างนะฮะตัดกันกับตัวหูกระจกหูช้างสีดำ นะฮะ มือจับประตูของเราเนี่ยจะเป็นแบบสีโครเมียมนะฮะ ตัวนี้จะทำให้เกิดริ้วรอยได้ยากนะฮะเพราะของเราเคลือบ หรือว่าชุบโครเมียมมาเลย นะฮะในส่วนของตัว rack หลังคาเรามีมาให้เลยนะฮะในราคาเท่านี้ความคุ้มค่าสูงสุด คุณลูกค้าที่กำลังดูอยู่นะฮะสามารถ เอาตัว rack หลังคามาใส่ได้นะครับรับน้ำหนักได้อยู่ที่80กิโล นะครับ ของเราจะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อมาเพิ่มเพียงแค่ใส่ rack คาดกลางนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ คาลิเปอร์เบรกกันบ้างและตัวดิสเบรกนะฮะเรามีให้ในด้านหลัง นะฮะและด้านหน้า ถือว่าในราคาเท่านี้คุ้มค่าที่สุดก็คือเราจะได้ดิสเบรกทางด้านหลังด้วย นะฮะ โอเคเดี๋ยวพามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง นะฮะ ด้านท้ายของเราเนี่ยเราจะได้ไฟเบรกดวงที่3นะครับ ได้ไฟด้านหลังเป็นแบบ LED นะครับ ไฟ standby ของเราเนี่ยจะเป็นสีแดง พอกดเข้ามาปุ๊บ เราก็จะได้เป็น ไฟเบรกนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัว นี้กันบ้างนะฮะหรือว่าโลโก้ Limited Edition ของเรานะครับจะเป็นโลโก้100ปี นะครับแบบนี้ นะฮะหรือว่าฉลองครบรอบในแบรนด์ MG ของเรา นะครับมือจับประตูด้านหลังคุณลูกค้าจะสังเกตได้เลยฮะว่าเขาจะฝังอยู่ในโลโก้แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาเปิดดู ทีละจุด นะครับ เปิดง่ายนะฮะ ช่องเก็บสัมภาระของเรากว้างขวางนะฮะไปได้สูงสุดถึง400กว่าลิตรเลยทีเดียว นะฮะ แผ่นปิดสัมภาระด้านท้ายนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะฮะในกรณีที่คุณลูกค้าที่ บรรจุของเยอะหรือว่า ใส่ของใน ตัวรถของเราเนี่ยเยอะขึ้น เซ็นเซอร์ในด้านท้ายนะครับเราจะมีทั้งหมด3จุดเป็นสีดำเงาแบบนี้นะฮะ3จุดเลยนะฮะ มาพร้อมกันกับตัวกล้องด้านหลังนะฮะ อยู่ใต้แผ่นป้ายทะเบียน Diffuser ด้านหลังนะฮะของเราจะเป็นสี Piano Black นะฮะตัดกันกับสีดำด้านด้วยนะฮะ ซึ่งในรุ่น100ปีเนี่ยเราจะให้ความพิถีพิถันมาในรุ่นเรื่องของการออกแบบ diffuser ด้านหลังมากขึ้น รวมถึงแบบว่าตัวโครเมียมเนี่ยมันจะดูคล้ายๆปลายท่อทั้งสองด้านเลย นะครับ ตัวนี้นะฮะจะมีไฟทับทิมด้านท้าย นะฮะพร้อมกับโฟมรังผึ้งตัวนี้นะฮะเป็นสี Piano Black นะครับ
Okay.
เนี่ยไฟทับทิมตัวนี้ ถ้าเกิดแบบว่าลืมเปิดไฟใช่ไหมฮะก็คือยังสามารถสะท้อนแสงในเวลากลางคืนได้อย่างดีเลยทีเดียว นะครับ ที่ซื้อ MG ZS นะฮะ ตัวนี้นะครับจะสามารถเติมน้ำมันได้ถึง E85 นะครับ E20 แก๊สโซฮอล์91 95 สิ่งที่ว้าวที่สุดเลยนะครับในสภาวะน้ำมันแพงแบบนี้ คุณลูกค้าสามารถเติมน้ำมันได้ที่ E85 เลยนะครับตรงนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่า ความประหยัดน้ำมันเนี่ย สูงสุดถึง 15.6 กิโลลิตร นะครับ แล้วก็จะได้ SUV ไซส์ขนาดกลางแบบนี้เลยในราคาเพียงแค่ 659,900 บาทเท่านั้นเดี๋ยวตามตั๊กไปดูใน
ตัว MG ZS นะฮะเราจะมี เบาะไฟฟ้านะครับ ตรงด้านในส่วนของคนขับนะครับซึ่งในรถยนต์ SUV ขนาด compact ขนาดนี้นะครับเรายังไม่เคยเจอในราคา 650,000 แล้วมีเบาะไฟฟ้านะครับโอเคเดี๋ยวผมลองไปนั่งดูนะครับเปิดมาเจอก็คือจะเจอหน้าจออยู่ที่10นิ้ว นะครับในส่วนของโซนกลางนะครับแล้วมีปุ่ม home เร่งเสียงลดเสียงเปิดแอร์เร่งแอร์นะครับเปิดฝ้าไล่ฝ้านะครับ ความดันแรงลมของแอร์นะครับหรือว่าพัดลมแอร์นะครับใน USB ของคันนี้นะครับ100ปีเราจะมี USB ให้ทั้งหมด5จุดนะครับหน้า2นิ้วหน้า2ตัวนะครับ ที่หูกระจกด้านบน1ตัวนะครับเพื่อไว้ใส่กล้องมองหลัง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับหน้าจอของเราเนี่ย เราจะให้อยู่ที่7นิ้วเลยทีเดียว นะครับในส่วนของหน้าจอคนขับนะฮะแสดงสถานะ วัดรอบนะครับรวมถึงกิโลเมตรที่เราขับอยู่ นะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน นะครับ แสดงสถานะของรถเพิ่มเสียงลดเสียงปิดเสียงนะครับ ลดเสียง นะครับรับโทรศัพท์ได้ในตัวรถยนต์ของเราเลยนะฮะแล้วก็ตัว มัลติฟังก์ชันทางด้านขวานะครับจะควบคุม จอที่อยู่ทางด้านฝั่ง คนขับนะฮะ สิ่งที่ว้าวที่สุดในคันนี้ MG ZS 100 ปีนะครับจะมี Cruise Control หรือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ นะครับ จะช่วยคุณลูกค้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งในขณะที่เราขับขี่ด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ข้างล่างนี้จะมีช่องวางของนะครับ มี Hill Run Assist นะครับระเบิดหรือว่าระบบควบคุมความเร็วขณะที่เราลงเขา นะฮะระบบป้องกันรถส่ายตัวนะครับที่เขียนว่าปุ่ม off ตรงนี้หัวเกียร์ของเราเนี่ยจะพิมพ์หนังชัดเจนเลยนะครับ เป็นหัว MG เลยนะครับพิมพ์ปั๊มนูนมาเลยนะฮะ มาพร้อมกันกับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ปุ่มออโต้โฮกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งสิ่งที่ว้าวที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือคอนโซลหน้าของเราเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ แล้วช่องแอร์ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะกลมแบบนี้นะฮะลักษณะของเขาจะเป็นสีมันเงา นะฮะตัดกันกับขอบสีเงินนะครับแบบนี้ นะฮะ วัสดุตกแต่งทางด้านคอนโซลด้านหน้าเนี่ยเรียกง่ายๆว่าของเขาเป็น Kevlar นะฮะสีดำเดินด้ายสีแดงลักษณะนี้เลย นะครับเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวตั๊กจะพาไปดูในส่วนของด้านหลังผู้โดยสารกันบ้างนะครับ
มาถึงในส่วนที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับของเราจะมีล็อกเด็กนะครับหรือระบบป้องกันเด็กเปิดประตูนะครับตรงนี้ นะฮะที่บานประตู รวมไปถึงวัสดุตกแต่งต่างๆอย่างเช่นบุด้านข้างประตูนะครับจะเป็นลายเคฟลาเดินด้ายสีแดงเช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของที่นั่งตอนหลังกันบ้างนะครับ นะฮะสิ่งที่เราเจอเลยนะฮะก็คือจะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีแดง นะครับผสมกันกับลายเคฟลาแบบนี้ในส่วนของพนักพิงและก็เบาะนั่งนะครับ มาถึงในส่วนของคอนโซลด้านหลังกันบ้างนะครับสิ่งอำนวยความสะดวก ด้านหลังเลยก็คือจะมี USB Type A ทั้งหมด2ช่องนะครับมาพร้อมกันกับช่องเก็บของและที่เท้าแขนด้านบน นะครับ ด้านหลังนะครับจะมีช่องสำหรับใส่เอกสารนะครับ ตรงที่เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับทั้งหมด2ช่อง ที่นั่งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะครับ และสำหรับไฮไลท์ของคันนี้เด็ดๆเลยนะครับจะมีซันรูฟด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปิดซันรูฟทั้งหมดเลยนะฮะ สำหรับสายท่องเที่ยวนะครับกางเต็นท์ดูดาวหรือว่ารับบรรยากาศสูดอากาศธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ นะครับ ของเราเปิดกว้างไปถึงที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะครับ สำหรับตัวบังแดดนะครับสำหรับตัวกระจกนะครับเราเปิดได้ถึงฝั่งคนขับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวกั้นแมลงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ดู SUV ไปใช้สำหรับครอบครัวและท่องเที่ยวอยู่คันนี้พลาดไม่ได้นะครับมาชมที่โชว์รูมได้และทดลองขับได้เลยนะครับ หลังจากที่ดูไฮไลท์รีวิว MG ZS คันนี้นะครับรุ่น100 ปีครบรอบ100 ปีแบรนด์ MG ของเรานะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 659,900 บาทโปรโมชั่นเลยนะฮะตอนนี้ออกรถเพียงแค่ 3,000 บาทนะครับดาว 0% นะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ถามคำถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่ามาทดลองขับได้ที่ MG เพจ MG ตี๋จัดหนัก แล้วก็ โชว์รูมสิรินธรของเรานะครับ อย่าลืมติดตามตักกี้นะครับในเพจ MG ตี๋จัดหนักสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากที่ติดตามจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ